มันเกิดขึ้นเนี่ยหญิงหร่อ
ใช
ก็คงตอบเหมือนทุกๆคนนะคะว่า ต้องจัดการคนของเราก่อนก็ต้องถามก่อนเอ๊ะน้ำเสียงมันเปลี่ยน
เออ
ต้องถามก่อนว่าเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ ค่ะ อืม
เพราะว่ามันก็คงมีไม่เราก็เขามีความ มีความไม่เข้าใจกันบกพร่องต่อกันหรือว่าอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันจืดจางไปหรืออะไรเงี้ยคงเคลียร์กับคนของเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนี้มันเหมือนแบบว่าบางเขาจะมีคำคำนึงที่ตอนนี้เขาฮิตใช้กันคือจริงๆไม่ได้นอกใจนะ
แต่นอกกาย
แต่แค่นอกกายสำหรับพี่หญิง
อันนั้นเขาน่าจะมีปัญหาที่นี่ด้วยนะ
ว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของสมองอะค่ะมันมีทั้งในส่วนของการตัดสินใจ moral ศีลธรรมจริยคุณธรรมอยู่ในสมองด้วยเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นที่ความผิดพลาดหรือความผิดปกติทางสมองอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องปรึกษาหมอด้วยค่ะเพราะว่า
คือ
เพราะว่าจริงๆแล้วมัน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 มีสมองเรามีหลายส่วนมากเลย
เออ
การตัดสินใจความความมั่นใจหรือว่าสมองในเรื่องของการตัดสินศีลธรรมหรือว่าความคิดอ่านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีบางทีมันอาจจะทำจนเคยชินจนทำให้สมองส่วนนั้นมันมันใหญ่มากจนแบบว่า ไม่รู้ผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับพี่หญิงคือไม่ว่าจะ ใช้คำว่านอกกายหรือนอกใจ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ถ้าคำว่านอกกายหรือนอกใจมันต้องมันต้องแยกเป็นคนละเรื่องเหรอคะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
มันเป็นเรื่องเดียวกันมันคือแค่ถ้าคุณไม่เคารพตัวเอง
อืม อืม
คุณไม่เคารพตัวเองแล้วคุณก็ไม่เคารพคนข้างๆความ respect ของการเป็นแฟนกันหรือคู่ชีวิตกันมันสำคัญมากการมีคู่นอนหลายๆคนอย่างว่ามันง่ายมากเลยนะแค่เราไม่ต้องใช้ใจเลยเราใช้กายอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแต่ว่าการจะมีคนรักคนเดียวการมีคู่ชีวิตคนเดียวและ balance ให้ความสัมพันธ์นั้นมันอยู่ยาวไปได้อย่างยืดยาวมันท้าทายมากเลยนะแต่การที่เราต้องเจอคนนี้ชงกาแฟที่เดิมเจอคนนี้ก่อนจะนอนตดก่อนนอนเจอคนนี้ชวนไปกินร้านอาหารเดิมๆมันเป็นความท้าทายที่เราต้องดิวกับมันทุกวันว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ไปตลอดได้ยังไง หญิงว่ามันท้าทายนะแล้วหญิงรู้สึกว่าคนที่คนที่อยู่กันได้เวลาเราเห็นคนแก่ๆจูงมือกันรักกันเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ความสุขอะค่ะมันต้องผ่านทั้งทุกข์มันต้องผ่านทั้งความเข้าใจมันต้องผ่านความเบื่อมันต้องผ่านความแบบ เบื่อหน่ายอยากจะออกจากตรงนี้แต่ฉันยังยังยังพร้อมที่จะจับมืออยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยหญิงว่ามันเป็นความท้าทายที่ หญิงซูฮกเลยอะคนที่อยู่ด้วยกันแบบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีอะหญิงว่ามัน เป็นฮีโร่ของหญิงเลย
แต่แต่แต่พี่มองไงทุกวันนี้เทรนด์มันจะเปลี่ยนไปในเรื่องของการแบบ มีคนเดียวแต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีหลายคนมันเป็นเสน่ห์หรือเปล่าหรือว่ามันจริงๆแล้วเฮ้ยคนที่เรารักเขาก็ไม่รู้นี่นาไม่น่าผิดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม มันอาจจะต้องไปกลับไปเรียนรู้เรื่องความรักก่อนถ้าเราโดนทำเหมือนกันเรารู้สึกยังไงหมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งเราเวลาเราเราทำเราอาจจะไม่รู้สึกผิด แต่ถ้าลองกลับกันว่าเป็นคนข้างๆเราไปทำเราจะรู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งที่เขาทำไหมถูกไหมมันมันแค่มันแค่นั้นเองค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคที่เขาทำแบบนี้เราก็ทำได้เหมือนกันงั้นก็ไม่ต้องมีใครเป็นของกันและกันไปเลยไหม
อืม
มันเข้าเข้าใจอีกไหมมันอาจจะเป็นไทป์แบบนี้ไปเลยไหมอะไรเงี้ยอนาคตเราตอบไม่ได้หรอกวันหนึ่งคนอาจจะรักใครไม่เป็นเลยก็ได้ วันวันหนึ่งคนอาจจะอยู่กับ เอ ไอ อาจจะอยู่กับคอมพิวเตอร์อาจจะมีแฟนเป็นเป็น เอ ไอ ก็ได้เราตอบไม่ได้เลยค่ะว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าณปัจจุบันเรามีคนที่รักเราจริงๆอ่ะถ้าณปัจจุบันเราเราเลือกคนคนนี้จะอยู่กับเราแล้วทั้งชีวิตอ่ะ หญิงว่าก็ดูแลกันให้ดีดีกว่าอย่าให้มันต้องมีเรื่องอะไรที่แบบทำลายร่างกายหรือทำลายจิตใจซึ่งกันและกันเลย
อย่างคู่ของเราพี่ตูนให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจเรายังไงบ้าง
ค่อนข้างค่ะค่อนข้างคือเอาจริงๆคือจริงๆเราก็ เราเห็นเรามันก็มีประสบการณ์เห็นหลายๆคู่เราก็ไม่อยากพูดอะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ nobody knows คือแบบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าณปัจจุบันอ่ะเราก็ยังคุยกันเสมอค่ะว่าแบบ เอ่อถ้าวันหนึ่งเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในความรู้สึกหรืออะไรก็ตามเราจะคุยกันก่อน
อืม
เราจะไม่แบบ ไม่หันหลังให้กันหรือว่าไปหาคนใหม่เราจะนั่งคุยกันก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เรารู้สึกแบบนี้นะมันทำไมมันถึงน้อยลงแล้วเพราะอะไรเราหาวิธีเติมไหมเราไปเที่ยวด้วยกันไหมเราไปลองใช้ชีวิตไหมแล้วถ้าวันหนึ่งมันถึงเส้นทางที่เราแบบลองทุกทางแล้วมันก็ยังมันเหมือนมันถอยหลังไปเรื่อยๆจริงๆอะไรเงี้ยก็แค่นั่งคุยกันแล้วก็จบความสัมพันธ์แล้วก็ แล้วก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันถอย แล้วฉันถอยไปหาคนอื่นอ่ะที่ว่า อันนี้มันดูขี้ขลาดไปหน่อยอ่ะมันดูแบบ ไม่กล้าพูดกับคนที่อยู่มาตลอดชีวิตอ่ะแต่กล้าที่จะไปเล่าเรื่องให้อีกคนนึงฟังอะไรเงี้ยที่ว่ามัน มันดูไม่เป็นไม่เป็นผู้ชายไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเหมือนว่ามี
เอาขึ้นมาเหรอ เราชอบอำนักข่าว มีข้อตกลงก็หลักๆก็มีแค่นี้ค่ะมีแค่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดมีความรู้สึกที่มันน้อยลงไปหรืออะไรเงี้ยให้คุยกันก่อนเราเป็นคู่ที่คุยกันเยอะ
อืม
แม้แต่กระทั่งแบบ อารมณ์เวลาขับรถฉุนเฉียวหรืออะไรเงี้ยเราจะบอกเลยว่าอันนี้หญิงไม่โอเคหรือว่าวันไหนเราวีนคนรถอย่างเงี้ยพี่ตุลก็บอกหญิงทำแบบนี้ไม่ได้นะคือคืออะไรที่มันเป็นข้อเสียของกันและกันเราต้องเราต้องเห็นแล้วเราต้องปรับปรุงและช่วยกันแก้ไขกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างอย่างถ้ามันมีอะไรที่มันต้องรู้สึกว่าทำให้เรามีความรักกันน้อยลงไปอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมาคุยกันก่อนคือพี่ตุลพูดเสมอว่าแบบตั้งแต่วันแรกเลยนะคะในเรื่องของแบบทั้งความสัมพันธ์ของคนสองคนนะเรา trust กันร้อยเปอร์เซ็นต์หญิงเชื่อพี่ตุลร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ตุลเชื่อหญิงร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าเราจะไม่เคยกังวลเลยว่าเขาจะมีใครไหมหรืออะไรไหมเพราะว่าหญิงอยากรู้สึกว่าในความรักของหญิงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หญิงทำเต็มร้อยมาตลอดถ้าวันหนึ่งมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยหญิงหันกลับมา ก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ของเราทุกวัน ไม่เคยค่ะไม่ค่อย
เป็นพอยที่คุยกันไหมคะพี่เพราะว่าเหมือนแบบพอยข่าวที่เกิดขึ้นดูเหมือนเป็นหลาย ๆครอบครัว
จริงๆเราก็เป็นคนที่ยุ่งเรื่องคนอื่น คือเรา
เราใส่ใจ
เราใส่ใจเรื่องคนอื่นเขาก็จะชอบส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
เอาจริงเขาว่างแล้วเขาก็ชอบส่งมา
เออ
เราก็เคยคุยกันยกเป็น case scenario ว่าแบบถ้ามันเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยเขาก็ชอบพูดว่ามันไม่เกิดหรอกเพราะว่าเราเราไม่ใช่คนที่จะไม่คุยกันถ้ามันจะเกิดมันก็คงเกิดในลักษณะที่เรานั่งคุยกันแล้วก็แล้วก็จบกันแล้วก็แยกย้ายกันไม่
อ่า
อ่า
น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองหรือจะมีหลายๆใบอะไรเงี้ยมันไม่น่าเกิด
เข้าตรงที่พี่ตุลเป็นคนส่งให้
สุดๆไปเลยทุกเรื่อง
เออ
ผลกระแสคือตุญญเทพนั่งดูค่ะ
พี่ก่อน
ส่งตลอดส่งตลอดใช่
เออ นี่คือแฟนพันธุ์แท้ของพี่ลุงกันใจนั่นเอง
สุดยอดค่ะ
ว่าไป
เอฟ ซี สุดๆไปเลย
เอออาจจะไม่ได้อยากไปออก
ไม่ไม่ไม่ออกดีกว่าไม่ออกดีกว่า
มีไหมมีไหม
ไม่ออกดีกว่าขอเป็นผู้ชม
เออเพราะว่าเป็นเรื่องซีเรียสแน่นอน
อ่า
ค่ะค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
มีเรื่องนึงค่ะก่อนหน้านี้ที่พี่เกรซค่ะ
อ่
การอาวิท
อ๋อ
า
ยาศาสตร์ชะลอวัยที่พี่หญิงก็เรียนด้วย
ใช่ใช่
พี่หญิงได้มีการแบบให้กำลังใจพี่เกรซยังไงบ้าง
ก็ก็คุยกันคือจริงๆในในประเด็นนี้ค่ะหญิงว่า ในในมุมของของของหญิงที่เป็นเพื่อนเกรซนะคือ เอาจริงๆเพื่อนนอกวงการหรืออะไรเงี้ยที่ที่ที่มีการโพสหรืออะไรเงี้ยก็มีมันมีสองมุมอะค่ะคือในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรสุขภาพของมนุษย์นะคะมันมีหลายแง่มุมมากเลยที่จะต้องพูดมันไม่มีอะไรถูกหรือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเอ่อ innovation นวัตกรรมทุกอย่างมันก้าวไปข้างหน้าบางครั้งเรื่องนี้มันอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วเราเราอาจจะแบบเหมือนวันนี้เราอาจจะเจอโควิดมันก็ต้องมีวัคซีนตัวใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลามันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องพูดไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนให้กำลังใจว่าเราอาจจะต้องมีวิธีการพูดหรือการนำเสนอแบบในแบบที่ไม่ได้ไม่ได้แบบรุนแรงหรือว่าไปไปกระทบกระเทือนในความเชื่อในรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันเพราะว่าตัวหญิงเองหญิงก็ การที่เราไปเรียน anti aging ก็เพื่อให้เราเข้าใจและเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะออกมาพูดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าไม่แน่นะวันนึงถ้าเราเรียนจบเรามีความรู้องค์ความรู้เราหนักแน่นมากพอเราอาจจะมาในเรื่องสายสุขภาพมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการไปเรียนมันก็เพื่อจะเอาองค์ความรู้นั้นมาพัฒนาตัวเองแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าในสังคมเราอะค่ะมันมีคนคิดหลายแบบมันมีความเชื่อของคนในหลายๆความเชื่อดังนั้นเราก็แค่พูดในใน part ที่เป็นความเชื่อของเราแต่ต้องไม่ไปทำร้ายความเชื่อของคนอื่นเขาแต่เราเชื่อในแบบของเราก็แค่ยกเรามาเป็นแบบตัวอย่างในในความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เราเจอเคสที่เราเจอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปัญหาคือคนก็จะมีการเปรียบเทียบว่าพูดเหมือนคุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย มีคำตอบอย่างนี้ให้เขายังไงบ้าง
คือหญิงว่าหญิงว่าในมุมของหญิงอ่ะการเรียนนะคะ anti aging มันอาจจะเรียนในศาสตร์ของการดูแลสุขภาพองค์รวมจากภายในคือเรียนทุกระบบ แต่เราเรียนกันแค่สองปีเนาะมันไม่ได้เทียบเท่าคนเรียนกันแบบสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นดังนั้นเราก็อาจจะต้อง scope ให้เล็กลงในสิ่งที่เราในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราเข้าใจ และพูดในมุมที่ที่เราเป็น เหมือนแบบสมมติหญิงมี เรื่องเกี่ยวกับลำไส้ที่มีปัญหา เราก็พูดในความความรู้สึกหรือว่าความเป็นไปได้ของเรา ในมุมของเราในในในขอบเขตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่หญิงบอกไม่ต้องเป็นเรื่อง anti aging ไม่ต้องเป็นเรื่องหมอหรอกแค่เรื่องเมื่อกี้ เรื่องโรคใบที่หนึ่งโรคใบที่สองมันก็มีคนที่มีความคิดแตกต่างกัน
อ่าต่างกันใช่
ดังนั้นมันเราไม่ได้แปลว่าเราพูดแล้วทุกคนจะคิดเหมือนเราถูกไหมคะดังนั้นเราก็เราก็แค่แบบว่าเออก็ก็คุยกันเพราะว่าไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นการปลอบใจเป็นการพูดคุยกันมากกว่าว่าเออถ้าเราจะพูดเราจะพูดในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องอยู่ในพื้นฐานแบบเคารพความคิดเห็นของกันและกัน
ใช่ใช่ใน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 โซนของเราอะค่ะว่าเราพูดเพราะว่าเราเป็นแล้วเรารู้สึกแบบนี้เราทานแล้วเราดีขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ทานเลยมันจะไม่ดีนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราแค่ดูในในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยว่าอันเนี้ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกระทบความเชื่อมั่นของใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เกดไม่ได้ดิ่งดาวไม่อะไรใช่ไหม
ไม่เลยนางก็นางก็สนุกกับการที่ต้องหาข้อมูล
เพื่อนยังโอเคใช่ไหมคะ อ่า
เออนางก็สนุกกับการที่ต้องหาข้อมูลข้อมูลมายืนยันเพราะว่าในสายเนี้ยค่ะมันก็จะมีงานวิจัยยืนยันอะไรเงี้ยนางก็นางจริงจังแล้วนางก็ตั้งใจจริงๆอยากให้เห็นความตั้งใจ เพราะว่าตัวพวกเราเองก็เป็นนักแสดงมันก็เป็นอีกสายหนึ่งเป็นความ เป็นอีกโลกหนึ่งไปเลยแล้วการที่เราก้าวเข้าไปในโลกใหม่ใบนี้มันสนุกมากเลยค่ะเรากำลังสนุกกับมันเรากำลังค่อยๆเรียนรู้มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เปิดใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าจริงถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักแสดงอ่ะแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นอ่ะเราก็อยากเรียนรู้นะมันอาจจะไม่ถึงระดับคุณหมอเท่าทุกคนหรอกแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเอาความรู้เนี้ยมาได้ดูแลตัวเองได้ดูแลแม่ทุกวันนี้หญิงให้แม่กินน้ำมะพร้าวเพราะว่าแม่แบบเป็นแบบเป็นสาวที่สาวเป็นผู้หญิงที่แบบไม่มีประจำเดือนนานแล้วเอสโตรเจนแม่หมดอะไรเงี้ยเราก็มาในมะพร้าวมีเอสโตรเจนเยอะเราก็ให้แม่ทานก็แม่เราก็อารมณ์ดีนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันพอที่จะแบบเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในในคนที่เรารักหรือตัวเราเองได้ในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราเรียนเพื่อสิ่งนั้น
อ่า อ่า
ก็เลยแบบอยากให้เปิดใจ ใช่เพราะสุดท้ายแล้วถ้าถ้าบังเอิญต้องมาเจอกันในสายงานหรือว่าในในในอนาคตก็แค่เดินมาคุยกันว่ามันเรื่องของความรู้เรื่องของเรื่องของความคิดมันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ